มันมันไม่สู้แล้วไม่สู้คนเดียว ไม่สู้เอาเดียวไม่สู้แล้ว โอ้กระตุกชิบหายเลยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกระตุกมากเลย น่าจะปรับตั้งค่าแล้วเมื่อกี้ แตก แตก นี่ครับรหัสใหม่ผมนะครับไง นี่คะแนนห้าหนึ่งครับตอนนี้คือมันโดนไปห้าเม็ดเต็มเต็มเต็มลูกกระบาลมาเลย โอ้ยเหี้ยโอ้ ยัง เว้ย กูลีลาไม่ได้แล้วพวกมึงคน แต่ เธอเขายืนในเอฟเคแบบมันจะไม่ยิงนะ เพราะมันไม่ใช่ มันถือว่าเป็นการเอาคิวฟรีเลยนะ ไม่สน ไม่บอกเป็นผมนะ ไม่รู้ว่าหนึ่งเป็นยังไงนะแต่ตอนแรกผมก็ทำมาแบบนั้นแหละ แต่ผมถนัดลูกซองไกลนะผม ใคร ใครมันถนัดลูกซองไกลวะ ไหนเนี่ย มันจะโดนเลย มันโดนกัดโดนง่ายแหละแต่ damage มันน้อยนะครับข้อเสียมัน นะ แล้วมันเอาเกาะมาให้กูทำไมเนี่ยโอ้ย หมวกแตกแล้วทุกอย่างเย็น โอ้โห เราต้องไประยะไกลอะ แพ้ครับครับ สมองก่อนสมองก่อน มาระวัง ระมัดระวัง เอ้ยคนนอน ไม่เป็นไร เป็นจ่าฝูง กูเป็นจ่าฝูงอะอาร์เซนอลอะ ลิเวอร์พูลมันแค่ทีมรองเฉยๆนะครับ แพ้เออ เอาละครับ บอกเลยว่ารหัสใหม่นี้ครับ แอดมาได้นะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผม ใส่ไว้ใต้ ใต้คำอธิบายคลิปนี้แล้วกันนะ UID เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คำอธิบายนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เอ้ยค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับปิ้ว